เฮ้ยเบื่อจริงๆเลย Antiquarian Antiquarian เล่นเล่นเซอร์ถ้าตายไวก็อาจจะ ก็อาจจะยืด อันนี้เป็น ไลฟ์ของ Orpheus ตัว Novelist ก็คือตัวนักเขียนนิยายนะครับ เมื่อกี้เป็น Orpheus ตัวฝันร้ายนะฮะ แม่งฝันร้ายจริง เหมือนฝันร้ายเลยเมื่อกี้ ไหน น้องมิกจะมาไม่ใช่เหรอ เกิดพอก็สี่ตัวกูก็ต้องไลฟ์สี่อันนั่นแหละ เอาฮัลโหลใครจะมา จะมายัง มากี่โมง หมดมาเลยแค่ยี่สิบห้านาทีแล้วเนี่ย ไม่มา ยังไม่มาพี่ไปก่อนนะ เออนะ ตอนเจอ hunter นะ hunter ที่เป็นแปดสองนะแม่งโคตรโหดเลย แล้วเพื่อนกูนะเหมือนไก่ เหมือนหมู เหมือนกา วิ่งเล่นกัน ไม่งั้นก็ปั่น ไม่สนเพื่อน มีอยู่สองอย่าง หาชุดใส่ผู้อมตะ จะอมตะจริงไหมเนี่ย นักวิชาการ นักเขียนชาวบ้าน กูอมตะแล้วกัน เผื่อจะได้เป็นอมตะโอ้โหเปลี่ยน perk ก่อน perk ทุเรศมาก เอ่อ perk จุกแล้วกันโอเค ขอเพื่อนรุ่นที่โหดๆได้ไหมถ้าพันกูเป็นเซอร์แล้วกูเจอ map เล็กเลยเนี่ย งงมาก แป๊บนึง <coughs> มาละ กล่องนี้ไม่ว่างจ้ากล่องนี้เส้นละจ้า อ่าบอกโอ้ได้เข็ม ทุเรศ ควรไปป่วนไหมหรือว่าปั่นดิ ป่วนหรือปั่นป่วนกดหนึ่งปั่นกดสอง ฉันติดอยู่เออเพื่อเขาจุกเขาติดเขาปิงอ่ะทำไมไม่ได้คนปิงปิง ขอเพิ่มแบบเป็นมหาเทพได้ปะ ขอมหาเทพอ่ะ ไม่เอาอาราเล่ ขายข้าวแกงไม่เอา อืมยี่คิวยี่สิบหกทุเรศมาก กูดีๆมันอุ้มตีเนี่ย ดีนะเมื่อกี้มันไม่อุ้มตีมันแย่เนี่ย ไม่เอาหรอก โอ้โหเหลือห้าเครื่อง เครื่องเพิ่งเสร็จสองเครื่องเพื่อนตายหาแล้วสองตัว บอกแล้วมันมันไม่มีคนปั่น นี่ขนาดเรามาช่วยเพื่อนคนเดียวแล้วเนี่ย โอ้โห หันขึ้นมานึกว่าสวรรค์มาแล้ว โอ้ไม่ใช่แล้วเครื่องเหลือห้าเครื่อง โยโย่สวัสดีท็อป จะเล่นไหม เป็นเซอร์ก็ได้มา เพื่อนมาไหม เขาได้ใครอยู่อะเธอ ตาบอดตายแล้ว ไม่สมไม่ไม่สมกับที่ไปช่วยไปเลย เหลือสี่เครื่องกูจะบ้า กูจะบ้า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  เว้ย พ่อคุณ อ้าว ปาทำไมกระดาษโอ้กูจะกลับตัว ชิบหายหมดแล้ว รถมาจะไปเข้าเครื่องโง่เข้าเข้าเข้าไม่ได้ป่ะ เรียบร้อย เอาโดนด้วยงงมาก อ๋อยไม่ไปเอาอีสาวน้อยต่อล่ะ พอมานั่นจบไปได้แม่งเสือกโดนอีกตายหายแล้วกูเครื่องเหลือสามเครื่องบอกแล้วตอนเล่นเป็น hunter นะโอ้โหเครื่องแม่งไหลไวมากแป๊บแป๊บหนึ่งอ่ะแม่งเหลือสองเครื่องแล้วเว้ย ไล่ตัวหนึ่งพึ่งเสร็จเรื่องเครื่องหรือเครื่องแล้วนี่แม่งเพื่อนตายห่าสองตัวนั่งอีกสองตัวเครื่องยังค้างอยู่ที่สามเครื่องมึงปั่นกันบ้างไหมเนี่ยชีวิตเนี้ยฮะ หรือวิ่งป่วนอย่างเดียวอีตาบอกเมื่อกี้เฟสแรกเนี่ยนี่เป็นคนไปช่วยคนเดียวนะไม่มีคนมาช่วยเสริมนะมึงไปทำอะไรกัน ดูเหนื่อยใจมากเลย ดูที่จะมีคนมามามาช่วยไหม ขอเป็นนักบุญหญิงไม่ได้เหรอที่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 จะมาช่วยอ่ะ ผมว่าถูกเวลาได้สั้นสักนิดนึงกับวะ เผื่อเพื่อนจะแบบ เผื่อเพื่อนจะแบบปั่นทัน หวังอะไรอยู่เนี่ย โอ้โหเพื่อน เพื่อน ซื้อของยูมาไงประเด็นอ่ะ ตายแล้วมั้งตอนนี้ตอนนี้ไม่น่าจะมีคนมาช่วยแล้วไม่น่ามีคนมาช่วยได้ดูทรงละ ประตูวงประตูวาก็เปิดมาสิให้กูได้มีของเล่นกับชาวบ้านเขาบ้าง แหมตอนมันอ่ะ รอเขาไอ้นี่เสร็จมั้งสงสัย เออสวย เออไม่เอานะ ช่วยด้วย ช่วยด้วยค่ะช่วยด้วยประชาชนตามตามฉันค่ะ โอ้ยแม่งง้างด้วยนะจังหวะที่กูพับไม้เนี่ยมึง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 ไม่ง้างจังหวะที่กูเดินไหลเข้ามาเพื่อที่จะหลอกมึง หลอกไม้มึงเนี่ยมึงง้างเต็มยศเลยแหม อ่ะเพื่อนตายห่าสามตัวแล้วนั่งใกล้ตายอีกตัวหนึ่งเครื่องเหลือเครื่องนึงเมื่อไหร่เสร็จ ไม่น่าเสร็จเครื่องดูทรง น่าจะพินาศหมด ตอนนี้ไม่น่าเหลือ ขอเพื่อนแบบมหาโหดได้ไหมแหมที่อย่างนี้แหละตีดักไม้ตอนเป็นกูล่ะ ง้างมา เต็มชีวิตเลยนะมึง นี่ก็ไม่ปั่นละ นี่ก็เตรียมตายละอ่ะ อันนี้ก็ตูดนมจิ้มนมจิ้มนมอ่ะ โอ้โหชุดมึงก็ ชุดมึง ชุดมึงเนียนมากเลยฟ้าหลังเชียวชุดมึงเหมือนทางทางข้าวเลยเนาะเหมือนมาก ตายหาหมดตอนนี้ไม่มีคน ไม่มีคนปัดแล้วแต่ต้นเกม เพื่อนตายไปสองตัวแล้วตอนนั้นอะเงยหน้าขึ้นมาแม่งเหลือห้าเครื่องเครื่องมึงเสร็จสองเครื่องผมถามจริงทำอะไรอยู่ กองหน้าบินไปแล้วเหลือเหลือสามตัวคือตานี้ยังไงก็แพ้ละ ออกประตูได้มันก็อีกเรื่องแต่เครื่องอ่ะยัง ไม่ไม่ไม่มีใครอยู่อยู่เครื่องนะมีแต่คนรอความตาย ไม้ก็หมดแมป ไม่มีนะไม้อ่ะเล่นเล่นเล่นไปหมดละ ไม่มาโล่งๆออกเหอะ อนาถใจ ตอนกูได้ hunter ไม่เห็นจะได้อย่างนี้บ้างเลย ไม่เห็นจะได้เซอร์บ้าๆบอๆอย่างนี้ ไม่อยากกดไลค์ใครเลย <laughs> ไม่มีคนน่ากดไลค์สักคน กูไม่เอามาตายละไปเปลี่ยนเถอะ นักเขียนชาวบ้าน เฮ้ยลิงก์อ่ะ ไปกดกันด้วยนะ กดลิงก์ไปช่วยกันด้วยนะเข้าใจไหม จะได้เรียบได้ชุดโจ๊กเกอร์มาเล่นไง มันต้องทำ quest สี่วันมั้งวันหนึ่งมัน คือมันเอาร้อยแต้มอ่ะคนหนึ่งเวลาไปไปกดมันได้ห้าแต้ม ถ้าเท่ากับว่าเราต้องใช้ยี่สิบคนเพราะว่ากดครั้งหนึ่งมันได้ห้าใช่ป่ะเออ มันใช้ประมาณยี่สิบคน เพราะว่ายี่สิบคูณห้าได้ร้อยหรือป่ะ ห้าศูนย์ศูนย์ ห้าสองสิบใช่ แล้วคนหนึ่งอ่ะ เอาไม่เอากูเหรอ อ้าว อ้าว ไปหายตัวดีกว่า หายตัว เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ น่ากลัวมาก ดีนะได้น้ำหอมเมื่อกี้ งั้นตายนะน่ะเธอเริ่มนั่นน่ะ เดี๋ยวรอดดีกว่า เอาตังค์เอาตังค์เก็บตังค์ก่อน นักโทษตายแล้วอ่ะไม่มีใครไปช่วยเพื่อนเลยเหรอ ประเด็นคือเกิดมาใกล้ๆท็อปนะแต่ hunter ก็เจอเราเราก่อนท็อปนะแต่ว่า hunter เลือกท็อปไม่เลือกเรา แต่ท็อปแต่นั้นห้องวีอ่ะ แต่นักบอลหญิงโดนไล่อ่ะทุกคน ฝันลายชัดๆ แล้วใครจะไปช่วยท็อปได้เนี่ย เพราะมันเป็นปลาหมึกอ่ะมันต้องเป็นนักบอลหญิงช่วยอ่ะเราลงไปไม่ได้นะเนี่ย มีเพื่อนวิ่งไปช่วยเราสองคน เกรซโอ้ตาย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  เห็นโดดน้ำนั่นไหมอืมอืมอืมบันเทิงเริงใจ อืมอืมอืม แล้วคนที่ไปแล้วจะไม่รอดอ่ะ คือทุกคนคนที่ไปแล้วเราจะรอดคือมีคือมีคนเดียว คือนักบทหญิง พ่อคุณเถอะคุณโดดเสร็จแล้ว มันรู้ได้ไงเนี่ย <laughs> รู้ได้ไงเนี่ย แม่งในห้องหวีแล้วกู เหนื่อยว่ะ เครื่องอะเมื่อไหร่เสร็จปั่นกันบ้างหรือเปล่าเนี่ยฮะ เพื่อนตายไปแปดสิบเก้าล้านคนแล้วเนี่ยเมื่อไหร่จะปั่นเสร็จเครื่องอะ ถ้าเมื่อกี้ไม่ไม่ไม่โดนเทอร์เลอร์นะ แม่งทุเรศไงพับไม้แม่งกดตัวทองมา โอ้โห หนวดฉลาดกว่า หนวดฉลาดกว่านาฬิกาแหละขอโทษทีนะ กูตายกูตายไวมาก เอาละเลิกไม่ดู ไปปิดไลฟ์ไปขึ้นไลฟ์ใหม่